บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณหน้าแปลงที่ดิน หน้าแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตที่มีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรเลยทีเดียวนะครับ แปลงที่ดินของเราคือที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่ดินที่มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบาย อยู่ติดกับถนน สาธารณะถึง2ด้านเลยทีเดียว สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมวิทยาและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่บ้านห้วยดินดำ ตำบลโนนเมืองพัฒนาอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณหน้าแปลงที่ดิน หน้าแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับถนนคอนกรีต ซึ่งถนนคอนกรีตก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรเลยทีเดียวนะครับ แปลงที่ดินของเราคือที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ดินที่มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบาย อยู่ติดกับถนน สาธารณะถึง2ด้านเลยทีเดียว ที่ดินแปลงนี้นะครับได้ทำการ รังวัด บอกแนวเขตเรียบร้อย มีเขตแดนที่ชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นได้จาก หลักหมุดกรมที่ดินที่เราได้ทำการฝังไว้บริเวณเสาคอนกรีตที่มีลักษณะปลายสีแดงๆต้นนี้นะครับอยู่ทุกจุดทุกมุมของ แปลงที่ดินของเราเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงแล้วนะครับ มีเนื้อที่อยู่ที่200 ตารางวาหรือว่า2 งานนะครับ มีด้านหน้าแปลงที่ดินหันหน้ามาทางทิศใต้อยู่ติดกับถนนคอนกรีตบริเวณตรงนี้เลย ด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะมีความยาวอยู่ที่23 เมตร และด้านท้ายแปลงก็จะยาวลงไปอีก35 เมตร บริเวณด้านทิศตะวันตกนะครับก็จะอยู่ติดกับถนนดินนะครับลักษณะเป็นถนนดิน ที่มีความกว้างของถนนดินอยู่ที่5 เมตรเลยทีเดียว ด้านข้างของแปลงนะครับก็จะอยู่ติดกับถนนดินมีความยาวอยู่ที่35 เมตร บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณทางเข้าของ หมู่บ้านว่านนดินดำนะครับหมู่ที่5ของตำบลโนนเมืองพัฒนานะครับบริเวณนี้ก็จะมี ไฟฟ้า ก็เป็นไฟฟ้าแรงต่ำ พาดผ่านทางหน้าแปลงที่ดินของเราแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังของผมก็จะเป็น เพื่อนบ้านที่จะตั้งเป็นหมู่บ้านอยู่เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ชุมชนขนาดใหญ่นะครับ อยู่ใกล้ๆกับตัวอบต.โนนเมืองพัฒนานะครับอบต.โนนเมืองพัฒนาก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราออกไปเพียงประมาณ600 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะอยู่มาทาง ตัว อำเภอด่านขุนทดนะครับจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดมา20 กิโลเมตรนะครับแล้วก็อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราช มาเพียง50 กิโลเมตร นะครับสำหรับกรุงเทพมหานครก็จะเดินทางมาก็อยู่ห่างกรุงเทพมหานครประมาณ240 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้นะครับปัจจุบันยังอยู่ ลึกต่ำกว่า ถนน ด้านหน้าแปลงอยู่ประมาณ80 เซนติเมตรนะครับ การจะมาปรับปรุงพัฒนาก็จำเป็นจะต้องหาดินมาทำการถมเพิ่มเติมอีก ให้มีความสูงเท่ากับพื้นของถนนด้านหน้าแปลงนะครับ ก็จะสวยงามมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วม 100% เนื่องจากอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง200 เมตรเลยทีเดียว ไม่มีประวัติน้ำท่วมอย่างชัดเจนนะครับ แน่นอน 100% บริเวณที่ผมยืนอยู่บริเวณตรงนี้ก็เป็น ด้านทิศตะวันตก ที่อยู่ติดกับถนนดินนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นก็คือหน้าแปลงที่อยู่ติดกับถนนดินมีความยาวอยู่ที่35 เมตรเลย ที่ดินแปลงนี้นะครับ ความเหมาะสมที่จะ มาทำก็มาพัฒนาปรับปรุงก็จะเหมาะที่จะมาเป็น เกี่ยวกับการ ปลูกเป็นสิ่งก่อสร้าง หรือว่าปลูกบ้านไว้สำหรับพักอาศัย เป็นบ้านพักตากอากาศ หรือว่า จะซื้อเก็บไว้เป็นทุนให้กับลูกกับหลานก็ เหมาะสมครับ สำหรับเรื่อง ราคาการซื้อขายนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ขอย้ำอีกครั้งว่า เป็นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ หรือว่านส4จแล้วนะครับ มีเนื้อที่อยู่ที่ 200 ตารางวา หรือว่า 2 งานนะครับ เจ้าของเนี่ยเสนอขายในราคาที่ไม่แพงนะครับ เสนอขายยกแปลงอยู่ที่ 250,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ และราคา 250,000 บาทนี้เองก็เป็นราคาที่เจ้าของ สามารถให้ผ่อนโดยไม่มีดอกเบี้ยเลยสักบาทเดียวนะครับ สามารถให้ผ่อนได้ภายในระยะเวลาถึง 12 เดือน หรือว่า 12 งวดนะครับ ก็ตกเฉลี่ยอยู่ที่ งวดละ 20,833 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจอยากจะผ่อนก็สามารถผ่อนโดยตรงกับเจ้าของได้เลย ผ่อนงวดแรกก็สามารถที่จะเข้ามา ทำประโยชน์หรือว่าใช้ประโยชน์ใช้สอยในพื้นที่ของแปลงที่ดินแปลงนี้ได้เลยด้วยนะครับ ที่ดินเป็นที่ดินเงินผ่อนนะครับ ผ่อนได้ด้วย แล้วก็เงินสดก็ได้ด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องมีเงินดาวน์ไม่ต้องมีดอกเบี้ยนะครับ ทำสัญญางวดแรกก็สามารถเข้าใช้ประโยชน์ได้เลย อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากท่านใดสนใจ ที่ดินแปลงนี้ก็สามารถที่จะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางช่องทาง ID Line เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ได้ทาง ID Line @pakin999 นะครับ หรือว่าจะโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 0814133164 นะครับ ผมและทีมงานยินดีให้ คำตอบ นะครับ ให้รายละเอียดทุกอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมและทีมงานก็ต้อง ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีมีชัย สวัสดีครับ